เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้เราจะมาแจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ประชาชนทั่วไปนะคะสำหรับใครที่พลาดลงทะเบียนรับสิทธิ์แจกเงิน800 บาทหรือใครลงทะเบียนแล้วแต่ไม่ทำการจับจ่ายใช้สอยภายในระยะเวลาที่กำหนดภายใน 14 กันยายนที่ผ่านมา มาดูคลิปนี้กันนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะอดใจรออีกนิดเดียวนะคะและคอยติดตามด้วยการกดไลค์กดแชร์เล่าข่าวเช้านี้รัฐบาลเตรียมเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส5รอบเก็บตกนะคะกับอีก 3.07 ล้านสิทธิ์จากผู้ที่ไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกในเวลาที่กำหนดนะคะรับกันไปคนละ800 บาทระยะเวลาในการจับจ่ายใช้สอย 2 เดือนนะคะมาดูรายละเอียดกันนะคะรัฐบาลเตรียมเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส5รอบเก็บตก3ล้านกว่าสิทธิ์นะคะจากผู้ที่ไม่ใช้จ่ายครั้งแรกในเวลาที่กำหนดรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจะมีการพิจารณานำสิทธิ์ประมาณ 3.07 ล้านสิทธิ์ที่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส5แต่ไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกในระยะเวลาที่กำหนดกลับมาเปิดโอกาสให้มีการลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ประชาชนทั่วไปที่สนใจขอให้ติดตามข่าวสารจากรัฐบาลและเล่าข่าวเช้านี้นะคะเพื่อจะได้สมัครเข้าร่วมโครงการอีกครั้งหนึ่งโดยโครงการคนละครึ่งระยะที่5มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมอยู่ที่ 23.40 ล้านคนยอดใช้จ่ายสะสมอยู่ที่ 21,338 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นส่วนที่ประชาชนจ่ายสะสมอยู่ที่ 1,817 ล้านบาทและรัฐบาลร่วมจ่ายสะสมอยู่ที่ 1,521 ล้านบาทนะคะซึ่งเป็นข้อมูลในวันที่ 15 กันยายน 2565 ณ เวลา 23 นาฬิกานะคะเพราะฉะนั้นอดใจรอกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ไว้เพื่อคอยติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะรัฐบาลเตรียมแจกเงินคนละ800 บาทอัปเดตข่าวที่นี่ด้วยกันนะคะ